สบายดีนาะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีตอนหับข่าวสู่ช่องไลฟ์สไตล,ไล์เวทนุ่งซากนาะออยู่กับข่าวพระเจ้าท่ทนุ่งซากเส้นเก่าเส้นเคยเนาะก่อนอื่นกาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมดถูกสู่ทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยและก็อยู่ต่างประเทศนะเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นได อากาศฮ้อนบ่เนาะซึ่งว่าอยู่สปปลาวเนาะอากาศเย็นเนาะตอนเช้ากับตอนแรงเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนสวยวันิุกร์กับมีแดดเนาะแต่ว่าก็ยังเย็นอยู่เนาะซึ่งว่าตอนนี้ก็เป็นผักเทียงเนาะทุกคนเนาะกะคนเจ็บบ่มีแล้วเนาะกะประมาณ12บสอโมงเนาะ12บสอโมงตรงเนาะกะมาอัดคลิปเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่ามื้อนี้เนาะทุกคนเนาะเฮาก็จะมาเว้ากันเนาะเรื่อง ไทยเนาะผลิตอาวุธใหม่นะทุกคนเนาะเห็นในชาวต่างชาติตะลึงนั่นเองเนาะนะทุกคนเนาะก่อนจะไปเว้ากันแล้วก็หักษาสุขภาพเมื่อสุดทุกคนเนาะสำหรับพี่พี่เนาะทานได้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะยังบกด b e เนาะฝากกด subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อมาพาคลิปใหม่ๆของข่าวประชานั่นเองนะทุกคนเนาะเซหรับเมื่อนี้นะทุกคนเนาะเราก็จะมาโอลมเรื่องนี้กันเนาะว่าถึงความก้าวหน้าเนาะซึ่งมาล่าสุดที่ข่าวประชาเคยรีแอคไปเนาะกับเป็นการที่แบบปล่อยเนาะสัญญาณดาวเทียมเนาะขึ้นสู่ อาวกาศนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี่เนาะก็มีข่าวมาใหม่เนาะที่แบบให้ชาวต่างชาติตะลึกนั่นเองนะทุกคนซึ่งว่าคลิปนี้เนาะได้เผยแพร่ไปเนาะในโลก YouTube ซึ่งว่ามีแคปชั่นว่าไทยดังใหญ่เนาะอาวุธใหม่ผลิตเองเนาะทำให้ชาวต่างชาติตะลึงนั่นเองนะทุกคนเนาะซึ่งว่าเป็น DP16 โดรนนั่นเองนะทุกคนเนาะมันเป็นแขข่ายกับยนต์เนาะ ขบานเฮอเอินมายุนเนาะมันไปข่ายเครื่องบินอวกาศเนาะทุกคนเนาะมันจะเป็นอะไรเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะแล้วเราจะมาอ่านความคิดเห็นเนาะอยู่ท้ายคลิปเนาะว่าเออพี่ๆคนไทยเรามีความคิดเห็นอะไรเนาะเพราะว่าประเทศเพื่อนเนาะก็จะมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเนาะมีอ่าคือสลัดในการประดิษฐ์เนาะอ่าสร้างขึ้นมาแล้วใช่ไหทุกคนเนาะกิจคนสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาแล้วใช่เนาะเป็นสิ่งที่น่าสมเพชโอเคเนาะวอลเลย์หางทุกคนทำไปเบิ่งกัน ที่ผ่านมามีขนาดเล็กกว่าด้วยความยาวปีก10เมตรทําภารกิจได้ในระยะหวังผลที่100กิโลเมตรนานกว่า12ชั่วโมงไปดานบินอยู่ที่1,000 0ฟุตรหรือประมาณ3กิโลเมตรจากพื้นดินสามารถติดตั้งระเบิดแบบปล่อยได้3ลูกมีจุดเด่นอยู่ที่การพัฒนาห้องนักบินจากไซส์ขนาดตู้คอนเทนเนอร์ให้มาอยู่ในรูปแบบของห้องนักบินคบพาได้ทําให้การเคลื่อนย้ายหรือว่าทําภารกิจได้รวดเร็ว,รว,รวคล่องตัวมากขึ้น บินอยู่ที่1,000 0ฟุตหรือประมาณ3กิโลเมตรจากพื้นดินสามารถติดตั้งระเบิดแบบปล่อยได้3ลูกมีจุดเด่นอยู่ที่การพัฒนาห้องนักบินจากไซส์ขนาดตู้คอนเทนเนอร์ให้มาอยู่ในรูปแบบของห้องนักบินพกพาได้ทําให้การเคลื่อนย้ายหรือว่าทําภารกิจได้รวดเร็วคล่องตัวมากขึ้นก็จะมีแค่ชุดควบคุม2กระเป๋าที่จะพกพาไปแล้วก็สามารถเปิดขึ้นมาทําภารกิจข้อดีคือว่าพอเวลาเราจะขนย้าย UAV เนี่ย กับตัวชุดควบคุมเนี่ยไปทําภารกิจจากสมัยก่อนเราต้องขนย้ายต้องใช้รถบรรทุกป,ประมาณ3คันแต่ปัจจุบันก็สามารถลดลงมาเหลือแค่1คันหรือ2คัน เราทุกคนนะสว่วนว่าคลิปเฮากระจกพียงใดทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาอ่านความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยนะว่าเพ่นมีความคิดเห็นอะไรเนาะทุกคนสว่วนว่าคลิปแรกเนาะเพ่นบอกว่าเออูเอวีสุดนี้แหละบินอยู่ทรายแดนภาคใต้บินตลอด24ชั่วโมงอำเภอละล,ะลำนะฮะสุดยอดฝีมือคนไทยนะฮะเก่งหลายทุกคนเนาะความคิดถัดมาว่าเนาะสร้างโดรนได้แล้วคงรู้จุดอ่อนของโดรนหวังว่าคงพัฒนาระบบ EW นะฮะด้วยนะเริ่มจากจุดเล็กๆก,ก,ก่อน หากระบวนการควบคุมโดรนได้การรบกวนสัญญาณเครื่องบินรบก็คงได้เส้นกันสร้างเครื่องบินมายากแต่สร้างละ,ะ,ะระบบมั้งกวนการบินมีมีง่ายกว่านะฮะลงทุนน้อยแต่ได้ผลนะครับผมนะ,ค,นะค,ความคิดเห็นทันมาบอกว่าสนับสนุนกองทัพเพื่อปกป้องประเทศชาตินะฮะทำให้คนไทยทําได้ทุกอย่างนะ เรื่องกองทัพก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ซาดในโลกทหารมีไว้ป้องปัดประเทศชาินะฮะกับท่านาน,ะะานายกทิพย์นะฮะท่านนายกทิพย์กินหรูอยู่สบายนะฮะเราเท่าทุกวันนี้ก็เพราะทำทำทำาหารนะฮะคอยดูแลความสงบให้ท่านท่านนายกทิพยน์นะฮะขาอเหยนถัดมาว่าผลิตโดนได้แล้วควรวิจัยและพัฒนาอาวุธทำลายโดนไปพร้อมๆกันเพราะประเทศเพื่อนบ้านเขาก็พัฒนาโดนเหมือนกันนะฮะความคกีเห็นถัดมาบอกว่า ผลิตเป็นผงได้คงดีนะลูกระเบิดบินได้สิ่งที่ต้องควบคุมคู่และป้องกันภัยทางอากาศรีบมือภายได้ผมเสื้อฝีมือวิศวกรไทยมากที่สุดนะผมโอ้อันนี้คือเป็นการผลิตโดรนเนาะการอากาศเพื่อป้องกันการสู่หบเนาะาว่าเกิดมีสงครามอย่างนักคนก็คือว่าป้องกันประเทศนั่นเองนะทุกนะคนเนาะในการถิมระเบิดเนาะัะน,นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผลิตด้วยซิมีคนไทยเองนะทุกคนเนาะ นกิ๊กบเฮากระจบที่ไหทุกคนเนาะถ้าคนมากก็กดไลค์กดแชร์ subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้สองไลฟ์สามเฮาโอเคสบายดีเนาะ